พิธาไปเชียงใหม่ไม่ได้ตั้งใจชนทักษิณเศรษฐาเผยจัดตารางล่วงหน้านานแล้ว ไอติมพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเตรียมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ซึ่งตรงกับช่วงที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกและนายเศรษฐาทวีสินนายกอยู่ในพื้นที่ว่าพรรคก้าวไกลวางแผนไว้ล่วงหน้านานแล้วเพื่อศึกษาผลกระทบของไฟป่าที่มีต่อประชาชนในภาคเหนือหวังนำมาถอดบทเรียนในการนำเสนอนโยบายและการแก้ไขปัญหาสิ่งที่พรรคก้าวไกลยึดถือมาตลอดคือยึด ปัญหาประชาชนเป็นที่ตั้งจะนำปัญหาไฟป่ามาผลักดันโดยกลไกของสภาจึงไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ได้ต้องการเปรียบเทียบแต่อย่างใดสิ่งที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคย้ำมาตลอดว่าเราไม่ได้แข่งกับใครแต่แข่งกับตัวเองทำหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อรับใช้ประชาชน ส่วนประชาชนอาจจะคิดว่าเป็นการเปรียบเทียบรัศมีนั้นถือว่าเป็นสิทธิของประชาชนที่จะวิเคราะห์แต่ขอยืนยันข้อเท็จจริงและยืนยันต่อสาธารณะว่าพรรคก้าวไกลดำเนินการเรื่องไฟป่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาคารลงพื้นที่ของใคร ส่วนกรณีที่หน่วยงานราชการเข้ารายงานนายทักษิณระหว่างลงพื้นที่เชียงใหม่นั้น รัฐบาลต้องตอบว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามระเบียบราชการหรือไม่เหมาะสมหรือไม่ที่จัดบุคลากรไปให้ข้อมูลเป็นคำถามที่รัฐบาลควรตอบรวมถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ไปคอยต้อนรับด้วยแม้จะชี้แจงว่าลางานไปภารกิจอื่นแต่ประชาชนยังสงสัยอยู่รัฐบาลจึงต้องชี้แจงให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ หากประชาชนสงสัยเรื่องมีนายกหลายคนก็เป็นสิ่งที่นายเศรษฐาจะต้องให้ความมั่นใจว่าถึงแม้จะมีสิทธิปรึกษาใครหลายคนแต่การตัดสินใจทุกอย่างจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน เมื่อถามว่าการลงพื้นที่เชียงใหม่ของนายทักษิณจะทำให้กระแสพรรคก้าวไกลลดลงหรือไม่นั้น นายพิชกล่าวว่าพรรคก้าวไกลปีที่แล้วเป็นอย่างไรปีนี้ก็เป็นเช่นนั้นใครที่เคยสนับสนุนก้าวไกลในการเลือกตั้งเราจะผลักดันอย่างเต็มที่แม้จะไม่ได้เป็นรัฐบาลและหวังว่าการทำงานของก้าวไกลจะทำให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกเปิดใจมาให้โอกาสมากขึ้น แต่จริงๆเนี่ยถ้ามันมี ทักษิณมาให้คำปรึกษากับเศรษฐามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะทักษิณเขาเป็นคนเก่ง ก็มาช่วยกันบริหารจะมีนายกสองสามคนก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรอกค่ะ มันก็จะช่วย กันบริหารบ้านเมืองเพราะทักษิณเป็นคนเก่งก็ดึงศักยภาพของทักษิณออกมานะ
สัมพันธ์กับทางฝั่งของคุณทักษิณชินวัตรนะฮะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งที่กำลังต่อสู้กันอยู่ตอนนี้นั้นก็เป็น เป็นตำรวจที่พยายามที่จะดึงคดีดึงสำนวนทุกอย่างที่อยู่ที่ปปชเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันมินนี่กลับมาอยู่ในความดูแลของตัวเอง
เห็นเห็นบิ๊กโจ๊กไหม ตอนที่งานศพ ญาติของแม่คุณหญิงสุพจมานตายไงแล้วบิ๊กโจ๊กเขาไปอ่ะเขาไปคุกเข่ากราบ ที่เขาทำอย่างนั้นเพราะว่าคุณหญิงอ่ะเขาส่งบิ๊กโจ๊กเรียนจนจบเพราะพ่อของบิ๊กโจ๊กอ่ะเป็นคนขับรถให้คุณหญิงกับพ่อคุณหญิงเพราะพ่อคุณหญิงพจมานอ่ะเป็นตำรวจเป็นนายพล เศรษฐาบอกไม่กังวลถูกวิจารณ์มีนายกสองคนทักษิณพิธาทำให้มีคนรอยยิ้มเป็นเรื่องดี เออเศรษฐาใส่เสื้อลายสก๊อตดูแล้วหนุ่มดูแล้วหล่อขึ้นเยอะเลย เขาใส่เสื้อลายสก๊อตขึ้นมากเลย เศรษฐาใส่เสื้อลายสก๊อตขึ้นมากเลย จีนพัฒนาไฮเปอร์ลูปทำสถิติความเร็วมากกว่าหกร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก๊อต ยงยุทธบอกว่าชาแม่อร่อยมากกินไปสิบซองแล้ว ขอบคุณมากนะก๊อตยงยุทธ ช่วยซื้อแล้วยังช่วยรีวิวอีกขอบพระคุณมากไม่ลืมพระคุณเลยน่ารักที่สุดในโลกเลย เอกบอกว่าแต่ละเดือนแม่แม่เสียไฟเท่าไหร่ อยู่ถ้าเดือน อย่างเดือนเนี้ยมีนาคมเมษาพฤษภาสามเดือนเนี่ยโดนหนักเจ็ดหมื่นห้า แต่ถ้าหน้าหนาวสามหมื่นห้า แอร์ยี่สิบตัวค้าขายเราค้าขาย
ดูงานด้านความมั่นคงมาดูแลความเรียบร้อยมากน้อยขนาดไหนอันนี้มันก็แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนคิด
แล้วแต่ อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้มันแล้วแต่ละนะเพราะก็ต้องยอมรับว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมันก็มีแง่มุมทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะใน
ค่ะ
X นะวันนี้ แฮชแท็กทักษิณชินวัตรก็ติดเทรนขึ้นอันดับหนึ่งตลอดทั้งวันนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ บางคนบอกเห็นภาพแล้วประทับใจหลายอย่างก็
เขาทำได้ เขาจะพ้นโทษเดือนสิงหาคม แต่ว่าวันนั้นกรมราชทัณฑ์ออกมาพูดแล้วไงว่า เขาจะไปเป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองนักการเมืองอะไรรัฐมนตรีนายกเขาทำได้หมด เพราะว่า เขาเข้าเกณฑ์ไงเป็นผู้ป่วยแล้วก็อายุเกินเจ็ดสิบ เขาก็เลยไม่ต้องใส่กำไล อี เอ็ม พักโทษอ่ะ นายกคุยปลัดทสผู้ว่าเชียงใหม่ผู้บัญชาการภาคห้าแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า และไฟป่าชี้รัฐบาลต้องทำงานให้หนัก ตัดหน้าไงตัดหน้าพิธาพิธามไปพรุ่งนี้ เออบอกอะไรจุดเชิญไปเรื่องไปดูไฟป่าไง พระพยอมเดินสติญาติโยมเรียนเป็นพระอรหันต์ได้ไม่มีจริง ไฟป่าสุพรรณลามต่อเนื่องนะคะวอดแล้วกว่า สามพัน ไร่ อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้ตายตายตาย นี่อีผู้หญิงคนนี้เนี่ยเนี่ย
ครูก็
เขาบอกรายงานเผย เจนแซด กำลังเจอความลำบากกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ หาเงินใช้เดือนชนเดือนไร้เงินเก็บ แม้ทำงานเสริมแต่รายได้ก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่าย ก็มันจะพอได้ยังไง ขนาดช่างแต่งหน้าฉันนะ คุณผู้ชมคิดดูเด็ปีใหม่ ก็หยุดยาวไม่ไม่แต่งหน้าให้ฉันกลับบ้านนอกเกือบเดือนค่อยมา เงินก็ไม่พอใช้ จะส่งไลน์มาแม่ขอเบิกเงินห้าหมื่น จะไปผ่อนรถผ่อนคอนโด เบิกล่วงหน้านะ กว่าจะกลับมาแล้วก็ฉันป่วยอีก ก็เลยไม่ได้แต่งกว่าจะได้แต่งก็มาเดือนกุมภา เขาป่วยไม่ใช่ฉันป่วยเขาป่วย กลับมาแล้วเขาป่วยติดโควิดแล้วฉันไม่กล้าก็มาแต่งกลัวมาติดฉัน จนนู่นน่ะมาเดินกุมภาตรุษจีนกับวันวาเลนไทน์เข้ามาแต่งไอ้ฉัน อ่ะตรุษจีน แต่งอ่ะกลับบ้านนอกอีก ก็มึงปีใหม่มึงเพิ่งกลับบ้านนอกนี่กลับอีกกลับไปได้วันสองวันกลับไปทีสิบวัน กว่าจะกลับมาทำงาน เนี่ยก็มาแต่งให้ฉันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวพอเดือนหน้าเมษายนกลับบ้านนอกอีกกลับหนึ่งเดือน ต้นเดือนเมษากลับกว่าจะกลับมาปลายเดือนเมษา แล้วมันจะมีเงินเหลือเก็บได้ยังไง มันใช้เงินอนาคตคือเอาเงินฉันที่เบิกจากฉันไปใช้ไง แล้วรัฐบาลประยุทธ์ตอนประยุทธ์แต่เนี่ยมีแต่ให้หยุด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  ประเทศไทยมันมีวันหยุดมากเกินไป พอประชุมครม.บอกเพิ่มวันหยุดนักข่าวก็มาลงว่าเฮ้เพราะพวกนักข่าวก็ลูกจ้างทั้งนั้นน่ะ มันก็แดกมนุษย์เงินเดือนมันก็ชอบอยากจะให้หยุด เพราะต้องมาทำงานก็จะได้สองแรง แต่คนเป็นเจ้าของอะเจ๊ง แล้วพอหยุดปุ๊บไอ้พวกเนี้ยมันก็ไปเที่ยว อวดร่ำอวดรวย ต้องแดกของแพงๆแล้วก็ แดกของแพงๆแล้วก็ไปถ่ายแล้วลงโซเชียลอวดว่าเนี่ยกูมาแดกของเนี่ย แดกกาแฟแพงๆ เจ้าดังๆอวดร่ำอวดรวยไง ก็ตะก้องเล่าให้ฟังในที่ทำงานมันนะ เงินเดือนหมื่นห้าแต่แดกกาแฟ แก้วละร้อยกว่าบาท ต้องซื้อมาในที่ทำงานมานั่งแดกให้คนในที่ทำงานดูว่า มันรวยแดกกาแฟแก้วร้อยกว่าบาทสตาร์บัค เงินเดือนหมื่นห้าแต่แดกกาแฟแก้วหนึ่งร้อยกว่าบาท ไอ้อย่างนี้มันลูกลูกท่านหลานเธอ ที่ส่งเข้ามารับตำแหน่ง ในกระทรวง แล้วถ้ามันเป็นข้าราชการที่มันเดือนหมื่นห้ามันพอแดกไหมอ่ะ มันไม่พอแดก ฉันบอกตะโก้ว่ามึงต้องประหยัด มึงต้องประหยัด มึงมึง มึงกูซื้อเนี่ยถือศีลอดกูซื้อ ไส้กรอกไก่ อันนี้คุณเชียงไก่ซื้อจากสี่มุมเมืองมันถูกสิบถุง ห้าร้อยมึงเอาไปแดกต้องแดกให้ได้หนึ่งเดือน กูซื้อปลาสลิดให้มึงห้าโลพันหนึ่ง มึงก็ไปทอดกิน เอาไปที่ทำงานแต่ตอนนี้มันถือศีลอดมันต้องกินที่บ้านกลางวันมันกินไม่ได้ มึงก็กินให้ได้เดือนหนึ่ง กูซื้อทุเรียนให้มึงสิบโลมึงก็เอาไปกินให้มันได้เดือนหนึ่งกูซื้อลำไยแห้งให้มึงโลหนึ่งมึงก็ไปต้มกินให้มันได้เดือนหนึ่ง เพราะหมื่นห้าเนี่ยมันจะไปแดกข้าวที่ทำงานมันไม่พอแดกค่าน้ำมันรถค่าไฟค่าน้ำที่บ้านมันค่ามันต้องให้เงินพ่อมันต้องจ้างลูกจ้างอีกสองคน มันไม่พอแดก แล้วเดี๋ยวนี้คนสมัยก่อนรุ่นฉันน่ะ ทำมาหากินใช่ไหม ทำมาหากินรุ่นรุ่นฉันนะจะเก็บอย่างเดียว สมมุติว่าหามาได้ หามาได้ใช่ไหมคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนมันมันมันละลายล้นชาไทยชาไทยสลิมดิ้งไทยทีคนที่ถือศีลอดกินได้นะคะมันคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมง ตากล้องบอกแม่ เนี่ยผมตื่นสายเพราะว่าถือศีลอดมันต้องกินข้าวก่อนฟ้าสว่าง ผมก็เลย รีบชงชาที่แม่ให้ผมมาเนี่ยกิน กินก่อนไปทำงาน ทั้งวันเลยผมไม่หิวเลยแปะ ไม่หิวเลยจนเย็นเพราะว่าถือศีลอดเนี่ยกลางวัน จะห้ามกินข้าวกินน้ำ แล้ว ต้องตะวันตกดินน่ะฟ้ามืดถึงจะกินข้าวกินน้ำได้ เนี่ยอันนี้ดีมากคุณผู้ชม สนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อ่ามาดูมาดูสามนายก อันเนี้ย น้องเขยทักษิณก็เคยเป็นนายกทักษิณก็เป็นนายกคนนี้ก็เป็นนายก คือตระกูลเนี่ยมันเป็นนายกหมดทั้งอียิ่งลักษณ์สี่คนเนี่ยเป็นนายกแล้วก็ตอนนั้นมันให้สมัครสุนทรเวชเป็นนายกแล้วรัฐบาลมันได้รับการเลือกตั้งไง ภาพประวัติศาสตร์ทักษิณเศรษฐาสมชายร่วมโต๊ะอาหารรัฐมนตรีสสเพื่อไทยประกบ จะกินชาไทย กินกับไอติมโคนเนี่ยกินแบบร้อน นี่ เอาเอาน้ำเดือดจัดๆเดือดพล่านเลยมันจะอร่อย แม่กินอย่างร้อนนะคะคุณผู้ชม สลิมลิ้งไทยทีอันนี้จะบอกคนที่ถือศีลอด เพราะว่าเขาบอกอย่างตะก้องอ่ะเขาถือศีลอด หนึ่งเดือนรอมฎอนเขาเป็นอิสลาม แล้วเขาบอกแม่ผมตื่นสายแล้วฟ้ามันเกือบจะสว่างแล้วมันต้องกินก่อนฟ้าสว่างเขาก็เลยชงชาเนี่ยเพราะมันเร็วที่สุด ชงแล้วก็ดื่มเลย เพราะว่ากว่าจะไปอุ่นกับข้าวกว่าจะไปทอดปลาทอดกุนเชียงอะไรหุงข้าวมันไม่ทัน เพราะเขาต้องไปทำงานด้วยไงแล้วมันต้องกินก่อนสว่างไงไม่งั้นมันผิดศีล ตื่นสายเขาก็กินอันนี้เลยเขาบอกว่าคุณหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงเขาไม่ต้องกินข้าวเลยอันนี้เป็นไอติมโคน ไอติมโคนที่แม่ซื้อมาจาก สี่มุมเมืองนะกล่องนี้สิบสองบาทห้าสิบตังค์นะราคาส่ง ราคาส่งกล่องหนึ่งมียี่สิบอัน สองร้อยห้าสิบ นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูจะน่ารักไหม อ่ะอ้าปากอ้าปาก มีหลายสีเดี๋ยวจะกินกับชาไทยนี่ ชาไทยร้อนๆเลย อืม โอ้โหอร่อยมาก เนี่ย กินอย่างนี้เลยคนที่ถือศีลอด รอมฎอนเดือนหนึ่งเนาะนี่ผ่านไปสี่วันละ ซื้อชาไทยไปกินเลยมันจะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงท่านจะได้แบบไม่ไม่รู้สึกหิวเลย ซื้อไปทิ้งไว้ที่บ้านตอนเช้าที่แบบท่านจะทำไม่ทันอย่างเงี้ย มันจะสว่างแล้วเราแค่ชงชาเนี่ยกินเนี่ย มันหิวมันคุมหิวอิ่มนานได้แปดชั่วโมงเลยนี่ นี่คุณผู้ชมดูสิเนี่ย อืม อืมเนี่ย กินแบบนี้เลย แล้วท่านอยู่ได้ทั้งวันแปดชั่วโมงโดยที่ท่านไม่หิวข้าว ไม่ทรมาน เพราะของเรานี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อ นี่ ไปกินกินอะไรนั่นไปใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวจะกินสีนี้สีฟ้า นี่ค่ะนี่ค่ะ อืม เนี่ยกินอันนี้แล้วคุมหิวเลย คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงคุณผู้ชมจะไม่ทรมาน คนที่ถือศีลอดเนาะรอมฎอนเนี่ย เนี่ย ตอนเช้ารับประทานอันนี้เลย สมมติว่าท่านตื่นสายท่านกินข้าวไม่ทันไงเพราะว่ามันต้องกินก่อนฟ้าสว่างท่านกินชาไทยอันนี้ แล้วก็มันจะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมง ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรแพ้ถั่วเชื้อไม่ได้ผสมแป้งกินแล้วจะบำรุงผิวบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงสายตาอันนี้มีส่วนผสมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะเช่นน้ำมัน เอ็ม ซี ที ชนิดผงโพดีเลตโตแคลเซียม แอล ที โอเนตชาดำผงสำเร็จรูปอินูลิน แมกนีเซียม amino acid คีเลตผงบิลเบอรี่สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากชาเขียวสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่สารสกัดจากเจียวกู้หลางสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สามร้อยบาท หกห่อ สามพันไม่ขายเราขายแค่พันเดียวส่งได้หกสิบสองหกสิบแก้วมีอย.นะส่งฟรีด้วยสิบห่อ ห้าพันไม่ขายเราขายแค่พันห้าส่งฟรีด้วยส่งได้ร้อยสองร้อยแก้วมีอย.สิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายเราขายแค่สองพันส่งฟรีด้วยส่งได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้ว สามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายเราขายแค่สี่พันส่งฟรีด้วยส่งได้สามร้อยสองสามร้อยแก้ว เนี่ยอันเนี้ยใช้ในช่วงที่แบบรอมฎอนเนี่ยดีที่สุดแล้วซื้อไปขาย เราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งแสนคนเราส่งออกไปทั่วโลกอันนี้อร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกคุณผู้ชมซื้อไปขาย ลงทุน สี่พัน บาทขายหมดได้ หมื่นห้าพัน กำไรตั้ง หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยซื้อไปกินก็เนี่ยกินแบบที่แม่ทำให้ดูอ่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ชอบกินร้อนก็ใส่น้ำแข็งกิน เราใส่น้ำแข็งกินได้เนี่ยใส่น้ำแข็งกินคุณผู้ชม เติมน้ำแข็งลงไป เนี่ยเติมน้ำแข็งลงไป ก็เติมน้ำแข็งกินเลยค่ะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าบอกว่าอุ้ย เช้าเช้าจะไปกินน้ำแข็งท่านใส่น้ำธรรมดาเลยเขย่าเขย่าแล้วดื่มได้เลยมันละลายเหมือนกันสมมติว่าต้มน้ำไม่ทันน้ำแข็งก็ไม่มีเนี่ยน้ำธรรมดาใส่ลงไปแล้วเขย่าเขย่ากินได้เลย แต่น้ำร้อนมันจะอร่อยมันจะชามันจะ ชามันจะ สีสวยแล้วมันจะหอมน้ำเดือดจัดๆอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ก็ใส่น้ำแข็งกินแบบนี้ อันนี้เป็นชามะนาวที่แม่กินตอนเช้าแล้วก็เอาแช่ไว้เผื่อเดี๋ยวหิวน้ำอะไรก็จะได้เอามากินได้ดื่มแทนน้ำทั้งวันเนี่ย แต่คนที่ถือศีลอดเนี่ย สมมติว่าตอนเช้าท่านหาน้ำร้อนยังไม่ทันตื่นสายน้ำร้อนก็ยังไม่ทัน น้ำแข็งก็ไม่มีชงธรรมดาเลยเทใส่ขวดน้ำอ่ะเขย่าเขย่าเช็คกินได้เลย เช็คกินได้เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา